ต้องการคำว่าอะไร
ใช่ครับ
ต้องการคำว่าอะไร
โหเด็กๆผมก็น่ารักแบบนี้เลยพี่
เออ
ตอนนี้ก็น่ารักอยู่
ตอนนี้ก็น่ารัก
เสียดายไม่มีโซเชียลไงเด็กๆไม่งั้น
ไม่งั้นดังนะ ไม่งั้นโด่งดังแล้ว
<laughs> อย่าพูดเลย
อ่ะป๊อปแลนด์ค่ะสองคน
ครับผม
ป๊อปแลนด์ลูก
เป็นไงบ้างกับงานวันนี้กับการได้ดูจุดแต่ละจุดของป๊อปแลนด์
ฮะ
บอกเลยว่าจึ้งมากครับยิ่งใหญ่มากๆครับผมคือเรามีแบบเป็น castle มีเป็นแบบ ต้นคริสต์มาสยักษ์มีทุกอย่างเลยครับแล้วก็มีกิจกรรมเยอะมากความจริงผมกับนิวก็ทำงาน
อ่า
Pop Mart มาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าชอบ
อ่ะฮะ
character ทุกตัวเลย
อ่าฮะ
วันนี้ได้มาอยู่กับน้องโมโกโกะก็ดีใจมากครับ
อ่าฮะ
ครับก็จริงๆผมว่าช่วงนี้เป็นหน้า festive ด้วยครับ
อืม
ที่แบบว่ามีโอ้โหเทศกาลงานต่างๆมีต้นคริสต์มาสใกล้ปีใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้สำหรับ Pop Land เนี่ยที่พาร์คพารากอนเองเนี่ยจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 มกราคมปีหน้าเลยก็ใครแวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาถ่ายรูปมาดูน้องโมโกโกะได้ครับผม
จุดไหนที่เราชอบที่สุด
ฮะ
ในป๊อปแลนด์จุดไหนที่เราชอบรู้สึกชอบที่สุด
ส่วนไหนนะฮะ อุ๊ยโทษครับ ของผมเป็น จริงๆต้นคริสต์มาสครับผมแล้วก็จะมีตรงที่เป็นแบบคาเฟ่ไอศครีม
บอกบอก อ่า อ่า
ครับผม
ผมชอบ Pop Cascade นะครับผมชอบธีมที่แบบ
อ่าฮะ
Fighting Mokoko อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีมีแบบมีเกมให้เล่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ผมยังชอบปราสาทด้วยรู้สึกมันยิ่งใหญ่มากมีเปิดไฟมาสวยมาก
อือหือ
อ่าฮะ
ครับแล้วก็ผมประทับใจงานนี้เพราะว่ามีการร่วมบริจาคกับทางสภากาชาดด้วยอะไรเงี้ยก็คือก็ซื้อ1กล่อง100 บาทอะไรเงี้ย100 บาทบริจาค100 บาทได้สุ่ม1กล่องใช่ครับก็เจ๋งมาก
ฝากเลย
แล้วที่จริงเราแต่ละคนเวลาไปซื้อเนี้ยเราได้ตัว secret มามีดวงกันมั้ยหรือว่า
เชื่อไหมพี่
อ่า
ได้
ผมเนี่ยไม่เคยเลย
อ่า
ไม่เคยได้
เฮ้ยคุณได้แล้ว secret อ่ะ
เฮ้ยผมไม่เคยแต่อันนั้นมันกล่องของพี่ไง
เออนึกว่าได้
อ๋อ
คือผมมาจิกของคนอื่นมาเปิดอะได้ตลอด
อ่า
เออแต่ของตัวเองไม่
แต่ไม่เคยได้เลยครับเงินตัวเองไม่เคยได้เลยสักครั้งเดียว
อ่า
เออ
มันเป็นที่ดวงหรือยังไง
นี่คืออะไร
หรือเป็นที่เรา
อาจจะเป็นที่ผม อาจจะเป็นที่ผม
อ่ะ อ่ะเราไปอ่ะ
คือผมก็ไม่เคยได้ครับผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการไปขอพี่ทางทีม Pop Mart เลย
เออ
อ๋อก็คือเราไอ้นี่เลยเหรอ
ขอเลย
ผมก็นั่งขอพี่โน้ตตั้งแต่วันแรกเลย
เออ
เออ
จนวันนี้
มันยากมาเวลาการซื้อแล้วต้องมานั่งฟังกล่องหรือว่าอย่างบางคนเขาอยากว่าน้ำหนักเท่าไหร่มันถึงจะเป็น secret
อ่
เออ
เรามี trick มา
า
ผมว่าน้ำหนักมันเท่ากันหมดเลยครับ คือผมเคยเชื่ออย่างนั้นว่าน้ำหนักอย่างเนี้ยใช่แน่นอนเปิดมา
เออ
เออไม่ใช่
ไม่ใช่
คือผมคงแบบสอนทริคใครไม่ได้ผมก็ยังไม่เคยได้เหมือนกันพี่
หรือแต่ปัญหาคือยกบล็อก
แต่ปัญหาคือขอพี่นกครับ
อ๋อนั่นคือทางออกที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
ทางออกที่ดีที่สุดครับขอผู้บริหารไปเลยครับ
ใช่ครับ พี่นกสวัสดีครับมาพี่นกครับ
เค ยซื้อยกบล็อกแล้วแบบมีโอกาสลุ้นว่าเออจะได้บ้างไหมอะ
ก็มีลุ้นทุกครั้งครับพี่แต่ว่าก็ไม่เคยได้เลยครับคือมียกบล็อกหลายอันมีทั้งแบบหลายๆตัวการ์ตูนที่อยากได้หรือว่าเป็นตัวการ์ตูนที่อินอะไรเงี้ยก็ไม่เคยได้สักครั้ง
อ่า อืม
เฮ้ยผมเคยได้นี่วันพีซ
เฮ้ยคุณได้วันพีซครับคุณได้วันพีซ
เออได้เกียร์ห้า
ผมก็ไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะยังไงให้ฝากป๊อปแลนด์
ฝาก
ครับผม
ถึง11 มกราคม
ครับผมก็ฝากด้วยครับผมงาน Pop Land ครับจากทาง Pop Mart ครับผมก็มีกิจกรรมทั้ง 5 กิจกรรมและน่าสนใจทุกกิจกรรมเลยครับแล้วก็มีการปาร์ตี้น้องโกโก้นะครับก็ฝากด้วยครับผม
ครับก็สำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆสยามนะครับผมงานจัดที่พาร์คพารากอนนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 มกราคมปีหน้าเลยครับผมก็มากันเยอะๆครับผม
โอเค
อ่ะเป็นไงเอารายการก่อนไหม
เอานี่มากันสองคน
อ่ะรายการเป็นไงบ้างเที่ยวทั่วไทยไปกับเราสี่คน
เจลตี้
เกลตี้
ชื่อรายการนี้เหรอ
ไม่ชื่อรายการนี้
เกลตี้เขาชื่อเกลตี้ค่ะ
มันแจกไงไปราชบุรีไปนู่นไปนี่ไงเราเป็นไงบ้างรายการชื่อรายการไม่ใช่
ใช่ ครับ
ไอ้เขาชื่อเกลตี้
เจลตี้เจลตี้
เดี๋ยวตีไม่ใช่
ก็สำหรับ
แปลเป็นไทย
รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับเราสี่คนนะครับ
ไม่ใช่จ้ะชื่อภาษาไทยชื่อภาษาอังกฤษว่า
เอาชื่อภาษาอังกฤษครับ
เออ
ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่าเจลตี้นะฮะ
เจอตี
เจลตี้
ครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็น EP ที่5 EP ที่5นะครับก็ค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับบทลงโทษที่พวกผมไม่อยากทำกับมันเลยนะครับก็สามารถไปดูได้ว่าพวกผมจะโดนอะไรคือ
อ่า
สำหรับผมว่ารายการนี้สำหรับคนที่รักพวกเราเจลบอยก็ดูได้ดูสนุก
เออ
และสำหรับคนที่ไม่รักพวกเราเจลบอยก็ดูได้เหมือนกันยิ่งสนุกใหญ่เลยนะ
ยิ่งสนุกใหญ่เลย เห็นพวกเราทรมาน happy
คิดไหมว่าทำไมทีมงานเขาจัดบทลงโทษให้เราแบบ มันเฮ้อเหลือเกิน
ผมว่าเขาอาจจะเป็นหนึ่งคนที่ไม่ชอบพวกเรา
ใช่อาจจะเก็บกดมานาน
อาจจะเก็บ
หรอ
ใช่เพราะว่าเขาให้เซ็นเอกสารเลยว่าห้ามโกรธกัน
แต่
จริงปะ
ใช่มีสัญญาเลยครับก็เลยโกรธไม่ได้
จริงเหรอ
แต่ในเสียงในหัวโกรธกันบ้างไหม
โกรธพี่
โอ้ย
พี่
โอ้โหไม่เหลือ
ไม่มันเอาจริงมันเซ็นจริงเหรอ
เซ็นจริงครับ
เซ็นจริงพี่
แต่จริง
ไม่เราสงสัยไหมว่าถ้าเราเป็นอะไรไปเขาจะให้เซ็นอะไรเพิ่มไหมอะ
เซ็นจริงครับ
คือตอนนั้นมันเช้าอะครับก็เลยไม่ได้อ่านรายละเอียดเยอะ
เออ
อ๋อคิดว่าเซ็นรับเงิน
เอ้าย้อน
เออนึกว่าเซ็นแบบไปนะอะไร
กลับมาย้อนดูว่าห้ามกดกันด้วยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะมีเขียนว่าห้ามโกรธกันเองด้วยแล้วก็ห้ามโกรธ
โอ้ ทีม
ทีมงาน
ทีมงาน
งานด้วย
ด้วย
ใช่ครับ
เลิศ
ตอนที่เห็นข้อความนั้นอ่ะมันมีเอ๊ะไหมว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องเซ็นเอกสาร
ถ้าโกรธเออ
คือเอ๊ะพี่แต่ผมทำอะไรไม่ได้แล้วคือมันขึ้นหลังเสือมาแล้ว
แต่ผ่านมา
ลงไม่ได้
ลงไม่ได้
4-5 EP ผู้ชนะมักจะไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
พวกเราใช่ไหมเลออนจะเป็นคนที่
ไปทุก
อยู่สูงสุด
ความจริงนะถ้าไม่รวมพวกเจลตี้ลอตโต้พวกกับวัดดวงนะผมที่สุดแล้ว
อ๋อ
แต่เรื่องดวงผมไม่สู้ ไอ้เนี่ยเรื่องดวง
ใช่ผมเรื่องดวงครับเรื่องอย่างอื่นผมไม่ได้เรื่องดวงผมได้
เออ
ครับ
และเลออนเป็นไงอ่ะเขา
เลออนเขา
เป็นผู้ชนะที่ดูหมั่นไส้หน้าหมั่นไส้นะยิ้มตลอดเวลาแบบ
รอดูดีกว่าครับว่าจะชนะได้อีกนานแค่ไหน
ผมว่าจริงๆรายการนี้อาจจะทำให้คนรักเรามากขึ้นนะ
ใช่
หรือว่าอาจจะทำให้เราเกลียดเราไปเลยก็ได้
เกลียดไปเลย
ทำไมถึงคิดว่าเขาจะเกลียดเรามากขึ้น
ก็สภาพพวกเราแต่ละคนก็น่าเกลียดพอสมควร พูดเล่นครับพูดเล่นครับก็คือผมว่าเราก็มีแบบมุมต่างๆที่เราแบบเล่นกันแกล้งกัน
ใช่
เออ
หรือว่าแบบหยอกกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็
เป็นธรรมชาติธรรมชาติเลย
ใช้ธรรมชาติเป็นเรียล
อันนี้คือเอาความเป็นตัวเองออกมาเล่นกันสุดๆเลยใช่ไหม
หรือว่ามีสคริปต์ให้ทำอย่างนั้นแบบนิวต้องทำอย่างนี้นะเพื่อที่จะบิวเพื่อน
เออ เออ
ๆคืออย่าว่าแต่สคริปต์เลยครับไปที่ไหนยังไม่รู้เลยครับใช่ครับ
ทำไมมันทออย่างนั้นนะลูก
ท้อใช่ไหม
เออ
ผมก็ท้อ
แสดงว่ามันเอาตัวตนทั้งสี่คนมาสู้กันเลย
คือผมก็ไม่อยากพูดอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวพอ EP ต่อๆไปแล้วมันดูไม่ดีแล้วมันจะเป็นเราไง
ไม่ให้พูดไว้เพื่อให้เตรียมใจดูว่าอ๋อ
ก็เป็น character ครับเป็น character แสดงทั้งนั้น
อ้าว
เราเวิร์กช็อปกันมานานเนาะ
ฮะ เวิร์กช็อปกันมานาน
อ๋อไม่มีเรื่องจริงเลยเหรอเนี่ยนะ
ไม่มีเลยครับแสดง
อุ๊ยแสดงว่าสมบทบาทมากดู
ใช่
ใช่ครับ
คือจบอันนี้ต้องได้นาฏราชแล้ว
โอ้โห
แล้วเป็น long take ด้วยเราเล่นกันยาวเลย
ใช่ใช่
ซึ่งพี่บอลเขาบอกไหมอะว่าไอ้ character ที่เตรียมไว้ให้มันต้องขนาดนี้ไหมอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อไม่บอกเราคิดกันเองครับคิดกันเองครับอย่าไปพาดพิงถึงเขาเลยครับ
ใช่ develop กันเอง ใช่
โอ้ยเรากลัวเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมอะเรากลัวเหรอ
ใช่ครับเป็นผู้มีพระคุณครับ
ไม่แล้วจริงๆพอมันจบรายการจบต่อหนึ่งเทปที่เราถ่ายไปมีการมาเคลียร์ใจกันไหมหรือว่าเฮ้ยไม่ได้จริงจังขนาดนั้น
เออ
ครับแยกย้ายไปนอนแล้วก็เตรียมใจต่อของ EP ต่อไปครับใช่
ไม่มีโกรธจริง ไม่มีแบบนอกรอบอะไรเงี้ย
ครับเซ็นสัญญาไปแล้วครับ
อ๋อ
ตามสัญญาครับ
หรือเหนื่อยจนหายโกรธ
เรามีโอกาสรู้ล่วงหน้ามาไหมว่าเทปหน้าเขาจะพาไปจังหวัดไหนอะไรยังไงอ่ะ
ผมถามผู้จัดการทุกวันครับผมเขาก็บอกว่า
ผู้จัดการบอกว่า
อ่า
ไม่บอก
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ซึ่งผู้จัดการก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไปพร้อมกัน
คือจริงๆมันจะมีแอบหลุดมาบ้างครับคือเวลาพวกเขาคุยกันเองอย่างเงี้ยผมก็จะ
ใช่
เอี้ยวหูฟังอะไรเงี้ยก็จะมีหลุดมาบ้างพอเขารู้เขาก็เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนจังหวัด
ฮะ
มีบ้างครับ
เขาเตรียมสถานที่ทันเหรอถ้าเปลี่ยนอย่างนั้นอ่ะ
เขาบางทีเขาก็ไปรู้หน้างานเหมือนกัน
อ่ะแล้วตอนนี้คือเขาเรียกไงครับถ่ายหมดยังหรือว่าถ่ายไปเรื่อยๆก่อน
ตอนนี้ถ่ายหมดเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
อ๋อจบทุกจังหวัดแล้ว
แล้วก็ถึง EP 5 แล้ว
ใช่ตบจังหวัดตอนนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการในการเตรียมเป็นซีซั่น2เจอบอยแล้ว
เจบอย2แล้ว
ถ่ายหมดทุกจังหวัดมีตอนจบคือยังอยู่ด้วยกันใช่ไหมสี่คนอ่ะ
ตอนจบ
เราจะมีภาคสองใช่ไหมไม่วงแตก
เออเออ
ตอนจบเจลตี้เนี่ย
ไม่วงเลย
โอ้ยโอ้เจอบอยยังไม่วงแตกครับแต่กับทีมงานไม่แน่
เออ โอ้ย
อ่ะแล้วเจบอยจะเริ่มเมื่อไหร่ซีซั่น2
ซีซั่น2เริ่มถ่ายทำปีหน้า
อ๋อเริ่มปีหน้า
เริ่มปีหน้าครับ
ก็คืออีกเดือนหน้าก็ ปีหน้าแล้ว
ใช่เลยประมาณเดือนนึงครับตอนนี้ก็
ช่วงปีหน้าอะไรกันเนี่ย
ช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงเวิร์กช็อปกำลังหาแบบความเป็นไปได้ของสิ่งต่างๆเลยแล้วก็เดี๋ยวสักปีหน้าก็เริ่มลุยเต็มที่เต็มตัวครับกับเข้า character ทุกคน
อ่ะแล้วคนที่5มาหรือยัง
คนที่หก
คน
เฮ้ย
คนที่ห้าที่หกเงี้ยมาหรือยัง
ที่หก มาหรือยัง
ผมไม่ทราบอะไรเลยครับ
เฮ้ย
เออ
ไป
นิวไปไหน
ไปเป็นนักแสดง
นิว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 
นิวมอง
ไปดู
นิวนิวมามองพี่ก่อนลูก
ใครอ่ะเขาอยู่ข้างบนเหรอ
ป๊อปแลนด์
นิวมามองพี่ก่อนลูก
ป๊อปแลนด์
ใช่ใช่เราอยู่ตรงป๊อปแรกกันหมด
น้องโมโกะ
น้องเออ
เลย
เป็นไงคะ
อ่ะถามเราบู้มายัง
เออ
ยังไม่มาครับโมโกะ
ครับ
อ่ะ
เราเห็นเงา
แป๊บนึงเตรียมกันก่อนไหม
เออ
เตรียมกันก่อนไหม
อันนี้ยังไม่มาหรอ
เอาอะไรพี่เอา
จะเอาไง
เอายังไม่มายังไม่มา
อ๋อยังไม่มายังไม่มา
อ๋อยังไม่มา
ยังไม่มา
เห็นเงาบ้างไหมเห็นเงาบ้างไหมยังไม่มาแต่เห็นเงาบ้างไหม
มีบ้างนะครับคือตอนนี้ผมพี่ไปพี่เจแล้วก็เลออนเนี่ยก็คือเตรียมวางมาดละ
โอ้ ผมเลยเหรอเขาเข้ามา
ล้อเล่นล้อเล่นแซวครับ
คือเขาเป็นสไตล์ไหนอ่ะ
มายังไม่เห็น
ไม่รู้ ไม่สติ
แล้วเขาอยากได้ character แบบไหน
แต่
ผมว่าเป็น character ที่เข้ากับพวกเราได้เข้ากับเราได้ครับผมเป็น character นั้น
วัยเท่าๆกันไหมอายุเท่าๆกันไหม
ต้อง Gen Z อยู่ในช่วง Gen Z แน่ๆครับ
ครับ
แต่แสดงว่าที่เขาเดาๆไปก็คือ
อะไรครับ
ที่เขาเดาๆกันก็คือ
มีเดาด้วยเหรอครับ
ใช่เขาทายกันเยอะแยะไปหมด
เขาทายว่าอะไร
มีถูกไหม
เขาผมยังไม่รู้เลยเขาทายว่าใครบ้าง
โอ้เมื่อกี้ตาห้อยนี่ตาโตเลย
เอานี่ผมไม่ได้แสดงนะเนี่ยพี่
ใช่ไงเนี่ยตอนนี้ชิงนัตตลาดไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เออ
จบแล้ว
ลองพูดชื่อไหมลองพูดชื่อไหม
แย่เลย
ฮะ
อ่า
เผื่อจะจับพิรุธ
ก็สอนย่อไหม
อะไรครับได้อะ
ฝากรายการกับฝาก
ฝากรายการ
เจลบอย
พี่ไปละ
แล้วก็เพลงด้วย
ก็ฝากรายการด้วยนะครับเจลตี้นะครับก็พรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นะครับเป็นวันเป็น EP ที่ 5 นะครับก็ฝากด้วยครับช่อง on ช่อง GMM 25 นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากเพลงหลุดคลานครับผมเพลงใหม่ของเรานะครับแล้วก็เป็นเพลงประกอบของรายการ Jelty Gel Boys Variety นะครับผมก็สามารถไปฟังได้ทาง YouTube Rookie นะครับแล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มครับ
ครับผม
ขอบคุณครั
ครับ
บ
ครับ
เอาถ่ายรูปลูก
ครับผม
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะลูกมา1 2 3ค่ะเอาตุ๊กตา
กล้องพี่ก็เอาตุ๊กตาแนบแก้มหน่อยกล้องพี่มีความสุขอันนิวมีความสุขอย่าเก่งลูกอย่าเก่ง
กล้องพี่ค่ะกล้องนี้นะกล้องนี้นะ1 2
ถ่ายน่าจะตายกล้องนี้
ไปคนธรรมดาเอง
อ่ะแป๊บนึงถ่ายกล้องให้ผู้สูงอายุหน่อยลูก รูปนึงนะครับเป็นท่า อุ้ย รักแบบนี้ก็ตุ๊กตาแล้วล่ะเอาตัว จอย
ชอบมากเลยช่วยกันดู
ใช่ไหม ไม่มีเลยเหรอ
กล้องนี้นะคะ ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
ร้อนไงฝน
กล้องนี้นะกล้องนี้นะ